สวัสดีครับ อยู่กับเซิร์ฟพุทโธสคูลนะครับ อัปเดตกิจกรรมตกเบ็ดช่วงตรุษจีนนะครับผม สามารถซื้อเบ็ดธรรมดาได้ที่นี่นะครับ แล้วก็ ต้องไปตกที่เหมืองนะครับ เบ็ดธรรมดาตรงนี้นะครับ โดยการจะไปนะครับ ขับรถไปนะครับ มันจะมีสะพานให้ข้าม อยู่ตรงนี้ นี่ครับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บจะมีสะพานให้ข้าม แล้วเราก็ขับไปยังเกาะครับ เก็บรถเก็บอะไรตรงนั้น นี่ครับ มาถึงนะครับ ก็เอาเบ็ดลากเข้าฟ้าสล็อตนะครับ มายืนตรงนี้ ยืนบริเวณน้ำหรือว่ายืนใกล้ๆนี้ได้นะครับ ได้หมดครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาครับ ส่วนเบ็ดทองนะครับผม เบ็ดทองใช้ยังไง เบ็ดทองเราได้มาปุ๊บ เราจะไปที่ตรงนี้ครับ เป็นรูปขาวๆนี่ มุดเรามากับเพื่อนหลายคนเช่าเรือใหญ่ไปเลยครับ แล้วก็จะมี NPC ขับให้ สมมติว่าผมเช่าเรือใหญ่ปุ๊บ พอเช่าปุ๊บผมก็กระโดดขึ้นเรือ ปั๊บ ขึ้นไปหาคนขับ พอไปหาคนขับนะครับ รอประมาณ 20 วินะครับ เดี๋ยวคนขับเขาจะออกเรือให้นะครับผม แล้วก็กด E นะครับ เพื่อคุยกับคนขับนะครับ ว่า ไปยังที่หมายตกปลาปุ๊บ เขาก็จะขับไปให้ครับ หรือว่าถ้าถึงที่ตกปลาแล้ว เรากดหยุดเรือนะครับ โอเคครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ เราก็จะจอดเรือนะครับ พอจอดเรือเสร็จปุ๊บกด H ค้างครับ มันจะวางสมอเรือนะครับ เรียบร้อยครับ มันจะมีว่าทอดสมอเรือแล้ว ทีนี้เราก็ มายืนตรงไหนก็ได้ครับ ของบริเวณเรือ เราก็กดใช้เบ็ดทองเลยครับ พอกดตกปุ๊บ เห็นไหม มันจะได้อัพแปะเลย จะเร็วกว่า AFK นะครับ แล้วก็จะมีมินิเกมให้เล่นนะครับ ไม่สามารถ AFK ได้นะครับ แล้วก็มีโอกาส ตกได้ปลา ที่เป็นสเก็ตเชอร์ หรือว่า เป็นตัว อังเปานะครับ แล้วก็ได้สิงโตนะครับ ที่ AFK ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าโอกาสจะน้อยกว่าครับ นี่นะครับ อันนี้เราจะได้โบนัส เห็นไหม ได้สิงโตแล้ว ได้ง่ายกว่าครับ ครับ พอถึงจุดปุ๊บ เราก็มาจอดตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ออกเลย เดี๋ยวพอออกระยะปุ๊บมันจะ เก็บให้เองครับ ขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหม มันจะขึ้นว่าออกเนี่ยห่างจากระยะเรือ แล้วเดี๋ยวเรือก็จะลบไปเองครับ ก็ของจากใน โต๊ะ craft นะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่โต๊ะ craft ตรง Economy นะครับ ถ้าเราจะ craft แฟชั่น หรือว่าเราจะ craft อังเปา เราจะ craft กล่องสุ่มนะครับ สามารถมาได้ที่โต๊ะนี้เลยนะครับผม ก็จะมีให้ craft อยู่ในโต๊ะตรุษจีนครับ แล้วก็อาแปะนะครับ สามารถเอามาขาย Economy ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ
มึงได้พบนรกเรื่องแกมึงก็จะมายกมาซดต้นตึงก็ไม่กันลบกับลบชกกับชกคุย